ครับผม สวัสดีครับผม ร้านแดงคาร์ออดิโอนะครับ บ้านงิ้วงาม วันนี้จะแนะนำถอดหน้ากาก นิกสัน พี สามร้อย นะฮะ อุปกรณ์เราหนึ่ง ห้ามใช้ไขควงโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้หน้ากากเป็นรอยนะฮะ หนึ่งครับ มีชิ้นเดียวครับผม จุดที่หนึ่งตรงนี้ฮะ นะฮะ หนึ่ง สอง เอาเลยนะครับ ตามมาเลย นี่ฮะ ออกแล้ว มันจะมีเงี่ยงยาวๆครับข้างใน ค่อยๆดึงนะฮะ นี่ฮะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองครับ ปึ๊บ ดึงออกมาเลยครับผม ค่อยๆดึงนะฮะ มันจะเป็นเงี่ยงครับผม เหมือนกันครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องใช้ไขควงนะฮะ ไขออกมาเบาๆนะฮะ อย่าให้โดน เพราะว่ามันจะเกิดรอยและไม่สวยงามครับ นี่ครับ พอได้แล้ว น็อตออกหมดแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ใช่แค่นี้นะฮะ มันมีข้าง ข้างในด้วยครับ อีกชุดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่งั้นถอดออกไม่ได้นะครับผม นี่ครับ ดึงออกมาเลย เรียบร้อยครับนี่ ไม่ยากครับ ไม่ยาก สำหรับคนทำไม่เป็นนะครับ มือใหม่ แต่ถ้าคนเป็นแล้วผ่านเลยครับผม อันนี้คือแนะนำคนที่ไม่เป็นนะฮะ นี่ฮะ จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ถอดได้ครับผม นี่ครับ ถอดเสร็จแล้วเราก็ยกออกมาได้เลยเบาๆนะฮะ ไม่มีอะไรครับผม ข้างในเราก็ เช็คดูสายไฟนะครับ อันนี้สาย สายสัญญาณวิทยุนะฮะ สาย เอ ซี พวกสายไฟไฟในรถ สายไฟทุกอย่างนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นะฮะ ตามจุ๊บมาเลยครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ โอเคครับผม อ๋อ ก็คันนี้ก็จะเช็คระบบให้ลูกค้าใหม่นะฮะ เพราะเกิดอาการ เบสมา มาไม่มา มาไม่มามั่งนะฮะ อยู่ดีๆก็มา อยู่ดีๆก็ดับไป ทาง ร้านเราก็จะรื้อ แล้วก็เช็คระบบใหม่ ให้ ฟรีนะฮะ ฟรีนะครับเนี่ยคือลูกค้าเก่าเราครับ คือถ้าเป็นอะไรมา จะกี่ปี เราก็ เช็คระบบให้ฟรีครับถ้ามันเกิดจากอุปกรณ์ แต่ถ้าเกิดจาก คนหรือ เจ้าของรถเองไปทำมา นู่นนี่นั่น เราก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ